สี่สิ่งที่แม้แต่พระพุทธเจ้าก็ไม่สามารถทำได้ มีตำนานเก่าแก่เล่าว่า มีศิษย์รูปหนึ่งได้ทูลถามพระพุทธองค์ว่า พระองค์ทรงมีทั้งเมตตาและอิทธิฤทธิ์เหนือโลก แล้วเหตุใดจึงยังมีผู้คนมากมายที่จมอยู่ในความทุกข์ พระพุทธองค์ทรงเมตตาตรัสตอบ ตถาคตแม้จะมีฤทธิ์มากกว่าจักรวาล แต่ก็ยังมีสี่สิ่งที่ทำไม่ได้ หนึ่ง เปลี่ยนแปลงกฎแห่งกรรมไม่ได้ ใครทำกรรมใด ย่อมได้รับผลแห่งกรรมนั้นเอง แม้พระพุทธเจ้าจะอยู่ใกล้เพียงใด ก็ไม่อาจแบกกรรมแทนกันได้ ถ้าเจ้าทำผิดเจ้าต้องชดใช้ หากใจเจ้ามืดบอด แม้มีคนยื่นแสงสว่างมาให้ เจ้าก็ไม่เห็น สอง มอบสติปัญญาให้กันไม่ได้ สติและปัญญาต้องเกิดจากการเรียนรู้ การฝึกฝน และการตื่นรู้จากภายใน ไม่มีใครสามารถยัดใส่หัวใจใครได้ แม้แต่ตถาคตก็ไม่สามารถทำเช่นนั้นได้ เหมือนดอกบัวจะบานได้ ต้องโผล่พ้นน้ำด้วยตนเอง สาม อธิบายธรรมแท้ๆ ด้วยคำพูดไม่ได้ ธรรมที่แท้จริงไม่อาจถ่ายทอดด้วยถ้อยคำได้ทั้งหมด ต้องเห็นด้วยใจ ต้องรู้ด้วยการปฏิบัติดังน้ำ จะบอกได้ว่าหวานหรือเค็มนั้นยากกว่า การลิ้มรสด้วยตนเอง สี่ หากไม่มีวาสนา แม้อยู่ใกล้ก็ไม่อาจเข้าถึงกันได้ ถ้าคนไร้วาสนา แม้เราจะพูดดีแค่ไหน เขาก็ไม่ฟัง เหมือนฝนที่ตกหนักเพียงใด ก็ไม่อาจเปียกทรายแห้งที่ไร้ซึมซับ ความสัมพันธ์ที่ฝืนวาสนา คือความพยายามที่เจ็บปวด